คุณเทวันมีไกรราชรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยางและนางสาวเกษรเวชกามาครับ เสียงห้วยยางมาดังๆหน่อยแล้วห้วยยางห้วยยางห้วยยาง
จากห้วยยางนะคะก็จะเป็นอบต.ขมิ้นค่ะ นางสุภรัตน์ราตรีนะคะและ
คุณรุ่งธรรมราชรี คุณสุภลักษณ์ราชรีประธานพพสตขมิ้นนะครับและคุณรุ่งธรรมราชรีที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้นนะครับคุณวิสรุตแก้วฝ่ายซึ่งก็เป็นนายกสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลของจังหวัดสกลนครด้วยวันนี้ก็มานะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลขมิ้น มา ที่ปรึกษานายกอบตขมิ้นนะครับ แล้วก็ประธานพพสตขมิ้น ที่ปลายสุดของแคทวอล์กเขาเรียกปลายสุด ตามมาด้วย คุณสังวาน ตากุลนะครับ จากอบตขมิ้นและคุณปราณี นะครับคุณบัวทองทั่วดินนะครับบัวทองทั่วดินอบตขมิ้น และคุณสังวาน ขออภัยที่อ่านอาจจะไม่ถูกนะครับเพราะว่าเขียนด้วยลายมืออ่านไม่ชัดเขียนไม่ชัดนะครับ
ซึ่งคุณสังวานเนี่ยนะคะท่านเป็นครูผู้ดูแลเด็ก อยู่ที่อบต.ขมิ้นนะคะ
เราดูตำบลขมิ้นแล้วมาดูตำบลท่าเชิงชุมของผมบ้าง ของท่านนายกตุ้ยนะครับตำบลท่าเชิงชุมนะ คุณปราณีเจมส์สิริวงศ์และคุณวิริยาสารทองครับจากคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองของตำบลท่าเชิงชุมครับ ท่าเชิงชุมขอเสียงหน่อยท่าเชิงชุม มาน้อยจังเลย บางคนกำลังสารวนอยู่กับการกดโทรศัพท์ บอกสามีที่บ้านว่ายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ในงานอยู่
ช่วงนี้เป็นช่วงของคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภออีกหนึ่งท่านนะ นางสาวดนตรีนันทแพงค่ะคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองและคุณชนนวธรนะคะแต่ช่วงนี้คุณชนนวธรนั้นมาในนามของตำบลหนองลาดนะคะ
หนองลาดพี่น้องหนองลาดส่งเสียงหน่อยเร็วพี่น้องหนองลาดอยู่ไหนครับหนองลาด ว่ายมาหลายเนาะ
FC คุณชนนี่เยอะนะคะ เป็นคนทุกที่ค่ะคุณชนก็บอกเขาเป็นคนทุกที่
แน่นอน หนองลาดเนี่ยถูกโยกมาอยู่เขตเลือกตั้ง ที่2หรือที่3ไม่แน่ใจนะครับ
ค่ะต่อไปเป็นคู่ของนางสาวธิดารัตน์อ่อนอำพันธ์นะคะและ นายโตโยต้าภาวลุนค่ะจากเทศบาลตำบล งิ้วด่อนนะคะ ผ้าไทยที่สวมใส่มาวันนี้สวยมากหรูนะคะใครที่ยังโสดและคิดจะแต่งงานจะมีพิธีการดูชุดนี้ไว้นะคะเป็นชุดเจ้าบ่าวและเจ้าสาวได้เลยนะคะชุดผ้าย้อมครามทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะคะ
เราควรจะมีการส่งเสริมให้ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นชุดผ้าย้อมครามนะครับมีความงดงามไม่แพ้ชุดใดๆในโลกเหมือนกันนะครับ
หรูหราตรงผ้าสบายนะคะสวยมาก
ปักเลือกมาด้วยนะครับผ้าสบายผืนนี้ราคาผมไม่ถามดูแล้วนะครับผ้าสบายผืนนี้ราคา 27,800 บาทครับ ไม่ขายครับ เพราะมีผืนเดียวในโลก จริง เรามาดูท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่องท่านนายกบัญญัติกรลาแก้วครับผู้ต่อไปครับคุณกาญจนาดาวังราชจากองค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่องครับ ปีหน้าท่านนายกตุ้ยก็จะขึ้นเดินแบบด้วยนะครับ ปีหน้านะครับ
ชมความหล่อของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่องแล้วก็มาชมความหล่อของท่านกำนัน
จะเก่งแต่นายกกำนันก็เก่งเหมือนกันนะผมว่ากำนันตำบลท่าแร่ครับกำนันอัยการจำปาราชครับ วันนี้หอมลงเยอะครับท่านกำนันครับและคุณรุ่งนภาจำปาราชครับ
วันนี้ควงหวานใจมาด้วยนะคะพร้อมกับหลานสุดที่รัก
นี่ขนาดหอมแล้วนะ ครับหลานชายด้วยนะครับหลานหรือลูกครับ หลานนะหลาน ไม่ว่ากำนันมีลูก
ท่านกำนันสะดุ้งเลยนะคะ
ต่ มาในชุดผ้าคราม บรรยากาศตำบลท่าแร่นะครับ แล้วก็คุณนายแล้วก็หลานผมเข้าใจว่าเป็นหลานนะครับน่าจะเป็นหลานนะครับ
เมื่อกี้ตกใจ
สมัยนี้มันอยู่ในยุคของรัชกาลที่10ถ้าเราย้อนยุคไปในอดีตการนึกเห็นภาพเลยผมเห็นภาพบนเวทีแล้ว ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับคุณท่านผู้ใหญ่สายสิริขันธ์และคุณวินัยรัตน์เดชาเลิศนะครับ ขอเสียงปรบมือกับชุดผู้ใหญ่บ้านย้อนยุคสมัยสมเด็จพ่อร.5ครับ
ผู้ใหญ่บ้านน้อยจอมศรีหมู่ที่10ตำบลหางโหงนะคะและท่านสารวัตรกำนัน หางโหงนะคะ คุณวิไลลักษณ์เดชาเลิศค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านมาดูชุดผู้ใหญ่บ้าน แล้วชุดกำนันเป็นยังไง
ชุดกำนันนี่อาจจะแตกต่างกันที่หมวกนะคะ
ใส่อะไรก็ได้ชุดกำนันนะครับ เราดูผู้ใหญ่บ้านไปแล้วเรามาดูกำนันตำบลเชียงเครือครับตำบลเชียงเครือตำบลใหญ่กำนันสุรศักดิ์ทรงหาธรรมครับและกำนันตังครับ พบกับนางสาวอนัยชนกทรงหาธรรมนะครับลูกสาวไหมครับกำนัน ลูกสาวกำนันนะครับ บรรยากาศดูดีนะครับตอนนี้อาหารก็เริ่มเสิร์ฟลงโต๊ะ
นานๆเราจะเจอนางแบบคู่สักทีนะคะ
ขอเสียงพี่น้องตำบลเชียงเครือหน่อยเร็วๆเชียงเครือเชียงเครือ FC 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 นี่แฟนคลับนะครับไม่ใช่ฟุตบอลคลับ
คู่ต่อไปนะคะ นายพงศกรมณีรัตน์และนายวันชัยเชื้อตาผาหรือเชื้อตายานะคะขออภัยนะคะถ้าอ่านผิด
จากเทศบาลตำบลท่าแร่ครับ โอ้ใส่ชุดอย่างนี้ก็หล่อเหมือนกันนะ
นานๆเราจะเจอนางแบบ คู่สักทีหนึ่งนะคะ
โอ้โหไม่ธรรมดา ท่าแร่ไม่ธรรมดาเอาเสียงพี่น้องท่าแร่หน่อยเร็วท่าแร่ เอาแอบอยู่แถวนี้เอง
เรียกเสียงกรี๊ดได้พอสมควรนะคะ
เห็นว่าท่าแร่ โอ้จำได้แล้วท่าแร่อยู่แถวนี้มีเศรษฐีเยอะท่าแร่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งโหเท่ากันเลยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องม่วงลายขอเสียงม่วงลายหน่อยเร็ว เพิ่งเห็นนางแบบสูงสง่าสองคนนี้ สวยนะครับทั้งคู่เลย นี่ดูท่าโพสของเธอสิเอาอีกรอบอีกรอบเลยหมุนอีกรอบเลย นึกถึงตอนออกพรรษาเลย
ชุดเดรสนี่ดีไซน์มาสวยมากนะคะ
มาดูม่วงลายอีกคู่หนึ่งครับพี่ครูมาพ จันทรังสีและคุณเพชรราชัยเสนากพสตม่วงลายครับ
ค่ะจากอบต.ม่วงลายอีกหนึ่งคู่นะคะ นางมาริกาชิตโคตและนางไมตรีจิตเพลิดเพลาค่ะจากอบต.ม่วงลายค่ะ
พี่น้องม่วงลายมากันเยอะนะวันนี้นะ
ขอเสียงเป็นกำลังใจให้กับนางแบบด้วยค่ะ กรี๊ดดังๆก็ได้นะคะจะได้รู้สึกอบอุ่นขึ้นมานะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ม่วงลายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอหนองลาดบ้าง เอาขอเสียงพี่น้องตำบลหนองลาดอำเภอเมืองหน่อยเร็ว มาดูกำนันตำบลหนองลาดกำนันสมพรรณจักรและคุณวัฒชัยเล็กอ่อนผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4ตำบลหนองลาดครับ ท่านกำนันเชิญครับท่านกำนันครับไม่ต้องเขินครับกองเชียร์เยอะครับ ขอเสียงปรบมือกำนันหน่อยครับกำนันสมพรครับ
กองเชียร์มาจอง
พวกผู้ใหญ่บ้านมาด้วย
โต๊ะหน้าเวทีเชิญนะคะกองเชียร์
ถ่ายรูปหน่อยเด้อครับถ่ายรูปหน่อยครับ นายถ่ายรูปหน่อยครับ
ค่ะคู่ต่อไปนะคะนางสาวประภัสรา ศรีหาเพศนะคะและคุณวีระดวงธรรม
จากตำบลดงชนเหมือนกันนะครับ
วันนี้เป็นผ้าไทยนะคะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นผ้าพื้น ดีไซน์แบบ two-tone นะคะด้านหน้าเป็นผ้าย้อมครามนะคะด้านหลังเป็นผ้าพื้นแต่งด้วยชีฟองนะคะก็เป็นความเก๋อีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่ออกแบบชุดนี้นะคะ ค่ะวันนี้ผู้ใหญ่บ้านหนองบัวสร้างหมู่ที่ 11 ของตำบลพังขว้างมาเองนะคะคุณสุภาลัยศรีรักษา และแพทย์ประจำตำบลพังขว้างค่ะคุณพรวิไลสุขพินิจค่ะ ผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงเยอะมากนะคะกำนั ผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายอำเภอเมือง สุภาพสตรี หลายๆท่านนะคะ ที่ก้าวเข้าสู่ ด้านการปกครองนะคะ ค่ะ ปิดท้ายด้วยตัวแทนจากตำบลท่าแร่นะคะ คุณอัตพงษ์วงประชาและคุณปุณภพมีทรัพย์มากค่ะ วันนี้ผ้าไทยสีสดใสมากนะคะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับ นางแบบของเราด้วยค่ะ วันนี้มาในธีมของวันพฤหัสบดีเลยนะคะ
เป็นนางสนมย้อนยุคมาจากอดีตนะครับ มาในชุดสีส้มวันพฤหัสบดีท่าเดิน เดินแบบไทยๆนะครับ ไม่เหมาะสำหรับเดินทางไกลแต่เหมาะสำหรับเดินแฟชั่นบนเวที สวยทั้งคู่นะครับขอบคุณที่ให้เกียรติกับเวทีเดินแบบผ้าไทย เพื่อการกุศล ห่มผ้าพื้นถิ่นชูภูสารสิน กินข้าวแลงโฮงพาณดินแดนสารธรรมสกลนครครับ
คุณศักดิ์คะ เรามองลงไปนี่แทบจะไม่มีโต๊ะว่างเลยนะคะ ทุกท่านยังมีความอบอุ่น มีความที่อยากจะอยู่ร่วมกับบรรยากาศของงานของเราจนจบเลย
ใช่ครับพี่อาครับพี่อามีความรู้สึกเหมือนผมไหม
ว่า
หิวข้าว ท่านหิวข้าวไหมครับอาหารอร่อยไหมครับ อาหารอร่อยไหมครับ ถ้าอร่อยปรบมือให้กับอิมพีเรียลสกลนครด้วยขอบคุณครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ นายแบบนางแบบได้ สวมใส่ชุดผ้าไทยผ้าย้อมครามเดินแฟชั่นให้ท่านได้รับชมผ่านสายตาไปแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆองค์กรทุกๆเครือข่ายในการให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมในวันนี้องค์กรภาคีเครือข่ายท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสมาชิกนะครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองพ่อค้ากหบดีองค์กรภาคเอกชนทุกภาคส่วนขอบคุณโรงแรมอิมพีเรียลที่จัดอาหารเครื่องดื่มขอบคุณโรงแรมทีซีสวยไหมเล่าถ้าสวยปรบมือหน่อย ตามด้วยคู่ที่สองเลยนะครับ กันตรึม แล้วปิดท้ายด้วยคู่สองพี่น้อง พี่หน่อยและคุณปวีณาครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ หากเรามีความตั้งใจลงมือทำสิ่งใดแล้ว ย่อมมีปัญหาและอุปสรรคเกิดขึ้นเสมอ แต่บนปัญหาและอุปสรรคเหล่านั้น เราสามารถทลายมันลงได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจด้วยพลังของพวกเรา งานวันนี้สำเร็จลงได้ไม่ใช่แต่เฉพาะที่ท่านนายอำเภอเอ่ยถึง แต่หมายรวมถึงจิ๊กซอว์ทุกตัว บุคลากรทุกท่าน ท่านผู้มีเกียรติทุกคนที่ให้เกียรติกับงานในวันนี้ ในนามของคณะกรรมการจัดงาน ขอ อวยพร ขออำนาจแห่งบุญกุศล ที่ทุกท่านได้ร่วมกันในวันนี้ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวตลอดจนบุคคลที่ท่านรักจงประสบแต่ความสุขความเจริญเดินทางใกล้ไกลในช่วงสงกรานต์ขอให้มีแต่ความสุขปราศจากพยันตรายทั้งปวงนะครับขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไปขอบคุณทุกท่านครับผมจะลาเวทีด้วยเสียงเพลงจากพี่สาวของผมปอกุ้ง ปอกุ้งอยากฟังพี่อ่างร้องเพลงไหม
ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับผมอยู่ที่ PC โรงแรม PC Palace นะครับผมซึ่งวันนี้เป็นงาน เป็นงานอะไรเอ่ยเขาเรียกว่างาน คล้ายๆกับว่าเป็นงาน เดี๋ยวนะผมดูก่อนนะครับผม จำไม่ได้ซะแล้วนะครับผม ห่มผ้าพื้นถิ่นชูภูสาสิน ชิมข้าวแรงโฮมพาณแดนสามธรรมนะ ก็ เป็นงานที่ เรียกว่าเป็นการเดินแบบนะครับผมของบรรดาเหล่า อำเภอต่างๆที่อยู่ในจังหวัดสกลนครนะครับที่มาเดินแบบมาที่โรงแรมแห่งนี้นะและตัวผมก็ มาถ่ายทำในช่วงสุดท้ายของ คลิปแล้วนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เบื้องหลังนะครับก็เรียกว่าเบื้องหลังเรียก ช่วงท้ายของ ก่อนที่จะปิดงานนะ ควันหลงแล้วกันนะครับเป็นควันหลงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีผู้คนมามากน้อยขนาดไหนนะไปดูกันครับผม นะสกลนคร ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เรียกได้ว่าเป็นจุดที่ สลับถ่ายภาพนะครับผม ส่วนมากผู้คนก็จะมาถ่ายภาพในจุดนี้ จะได้ว่ามีสัญลักษณ์ที่เป็น อุปกรณ์ที่ใช้ในการจับปลาก็คือข้องแล้วก็ไซนั่นเอง แล้วก็จะประดับไปด้วย ผ้าขาวม้าลายต่างๆแล้วก็รวมทั้งผ้าคาม ในส่วนของผ้าคามนะ ก็ แสดงให้เห็นความเป็นพื้นบ้านนะ เป็นผ้าพื้นบ้านนะที่ของสกลนครที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะ ผู้คนนะครับผมก็ อันนี้เป็นช่วงควันหลงนะหลังจากที่เสร็จงานแล้วนะ อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายในช่วงที่เขา แสดงนะเนื่องจากว่าไอ้ต่อมาช้านะครับผมนะ งานน่าจะเริ่มประมาณสัก6 โมงตรงนะแต่เนื่องจากว่ามาช้ามากแล้วก็ ไม่ได้มีโอกาสได้ถ่าย ในช่วงที่เขาแสดงกันนะครับผมแต่ก็ ทันในช่วงเวลาของการเดินแบบแล้วก็การแสดงในส่วนของพื้นบ้านต่างๆนะ ก็เป็นช่วงที่ท้ายแล้วครับเป็นช่วงท้ายของ งานแล้วนะครับผม ก็จะมีการ เดิน จะมีการถ่ายรูปส่วนมากก็จะเป็นการถ่ายรูปร่วมกันนะเป็นที่ระลึกในช่วงที่ก่อนจะกลับบ้านนะครับผม